การประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อภาคเศรษฐกิจ ตลาดทุนกระทบหลังกนง.ประกาศลดอัตราดอกเบี้ย เปิดมุมมองแพทย์ไทยคิดอย่างไรกับ เอ อี ซี อมรีวอเตอร์เกตจับมือ บี เอ็ม ดับเบิลยู จัดวิ่งเที่ยงคืนการกุศลครั้งที่ สิบห้า ททท.เปิดตัวเพลงมหัศจรรย์เมืองไทย Miracle Thailand หวังกระตุ้นการท่องเที่ยวให้สนุกสนาน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปกมนตรีค่ะ เราพบกันเป็นประจำอย่างนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ ช่วงต้นเดือนหน้านะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆสำคัญสำคัญเกิดขึ้นในโลกหลายเหตุการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โฟกัสกันมากก็คือ สอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งในอเมริกาและก็ที่ประเทศจีน นั่นก็คือจะมีการประชุมใหญ่สมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วก็มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือว่าบุคคลทั่วไปต่างก็มองกันว่าน่าที่จะต้องมีเรื่องราวต่างๆ ออกมากระทบกับประชาชนในประเทศอื่นๆในโลกนี้ไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะช่วงต้นเดือนหน้าสัปดาห์หน้าจะมีเหตุการณ์ใหญ่ของโลกสองเรื่องเรื่องแรกคือเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องที่สองก็คือประชุมใหญ่สมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ครับ
โอ้โห เรื่องใหญ่ๆทั้งสองเรื่องเลยที่จะ
ครับ
ที่จะต้องกระทบกับทั้งโลกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับทั้งโลกเลยผมว่าโลกเนี่ยจับตามองทั้งสองเหตุการณ์เลยเพราะว่าประเทศหนึ่งเป็นมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกคือสหรัฐอเมริกานะจีนก็หมายเลขที่สอง
ค่ะ ค่ะ
จี ดีพี
ค่ะ
ก็ใหญ่อันดับที่สองของโลกแล้วทั้งคู่ก็ทำทำท่าว่าจะกลายเป็นคู่แข่งทางยุทธศาสตร์
ค่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามาถึงวันนี้จีนเนี่ยก็เปิดประเทศขึ้นมาจนสามารถที่จะแข่งขันกับสหรัฐได้ในหลายๆด้านเลยทีเดียวสหรัฐก็ค่อนข้างที่จะหวาดกลัว
นะ ครับ นะ ครับ ครับ หวาดกลัวกับจีนนี่จะกลายเป็นกลายเป็นตัวแปรสำคัญในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอย่างเข้มข้นขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเริ่มคุยเรื่องจีนก่อนแล้วกันนะคะ อาทิตย์หน้าคุยเรื่องอเมริกาเพราะว่าอาทิตย์หน้านี่จะเข้าด้ายเข้าเข็มเรื่องของผลว่าใครจะชนะเลือกตั้งนับถอยหลังนะคะ
ครับได้ครับ ครับ
อาจารย์ค่ะในส่วนของจีนค่ะอาจารย์เห็นบอกว่ามีเลือกตั้งครั้งนี้จะเปลี่ยน
ฮะครับ ครับ
ผู้นำแล้วก็เปลี่ยนลักษณะของผู้นำด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อครับการประชุมครั้งนี้นะฮะของของของจีนเนี่ยเอ่อก็คือประชุมจะประชุมใหญ่สมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ค่ะ อืม
ซึ่งห้าปีเขาจะประชุมครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบแปดมีสมาชิกมาประชุมกันที่เลือกสรรขึ้นมาเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สองพันสองร้อย กว่าคน
อืม
ก็ประชุมกันแล้วครั้งนี้ก็จะทำให้รู้แหละว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคก่อน
ค่ะ
นะเพราะว่าของจีนเนี่ยระบบของจีนเนี่ยเนื่องจากเขาไม่ไม่ใช่ระบบการเลือกตั้งทั่วไปใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคนะแล้วก็ต้นปีหน้าก็จะรู้ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำการบริหารประเทศ
อืม
ซึ่งเขาเขาจะแยกสภากันนะ
ค่ะ
การแต่งตั้งผู้นำพรรคเนี่ยมาจากสมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะ
ค่ะ
ส่วนการแต่งตั้งตัวผู้บริหารประเทศเช่นประธานาธิบดีนายกอะไรต่างๆที่จะมาจากสภาประชาชนอีกสภาหนึ่งนะสภาประชาชนเขาก็คล้ายๆสภาผู้แทนของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ อื ม
ครับฉะนั้นงวดเนี้ยแต่งวดเนี้ยสำคัญกว่าเพราะจีนบริหารประเทศด้วยพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยฮะนะ
ค่ะ
นะครับซึ่งมีสมาชิกถึงแปดสิบสองล้านคนกว่า
เสียงดังที่สุดแล้วคือชี้เลยว่าใครที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำลำดับถัดไปใช่ไหมคะ
อ่ะ เสียงดังที่สุดแล้วนะครับครับ ครับ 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 ฉะนั้นการประชุมครั้งนี้จะทำให้ได้หนึ่งได้ คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่เราเรียกว่า
ค่ะ
member ของไอ้ Central Committee ประมาณสักสามร้อยคนเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ก็จะได้คณะกรรมการของกรมการเมืองหรือว่าสมาชิกของบูลิบิวโร
ค่ะ
ยี่สิบห้าคน และนอกจากนี้ยังได้คณะกรรมการประจำของบูลิบิวโรอีกเก้าคนคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการบริหารราชการแผ่นดินของจีนนะภายใต้การบริหารแบบพรรคหลักๆคือพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยนะฮะฉะนั้นโลกจึงจับตามองมากเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนผ่านจากผู้นำรุ่นที่สี่ไปสู่ผู้นำรุ่นที่ห้าซึ่งก็มีความแปลกมีมิติหมายใหม่ๆหลายเรื่องที่เกิดขึ้นนะตัวอย่างเช่นผู้นำรุ่นที่ห้านี่นะฮะนอกจากอายุน้อยอายุไล่เลี่ยกับเอ่อกับกับโอบามาเนี่ยอาจจะมากกว่านิดหนึ่งนะฮะนะฮะอายุถ้าห้าสิบกว่าเนี่ยนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งคู่ที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีว่าที่ประธานาประธานาธิบดีแล้วก็ว่าที่นายกเนี่ยนะฮะก็เป็นมาจากสายสังคมศาสตร์ทั้งคู่
อื
เป็นครั้งแรกเลยนะฮะนะ
ม ค่ะ
จีนปกติแล้วเนี่ยจะปกครองประเทศด้วยด้วยวิศวะแต่ไหนแต่ไรมาเลยนะ
โอ้ ค่ะ
คือทั้งชุดนะฮะจะเป็นวิศวะหมดเลยนะรวมทั้งที่กำลังรุ่นที่ที่กำลังจะลงไปเนี่ยนะฮะแต่รุ่นใหม่เนี่ยคนนึงก็เป็นเป็นนักรัฐศาสตร์ที่เรียนทางด้านด้าน
ค่ะ อืม จะเรียนรู้เรื่องการปกครองมา
ครับการปกครองด้านทฤษฎีการเมืองอะไรพวกนี้นะฮะอีกคนนึงเขาเป็นจบปริญญาเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์คนที่เป็นว่าที่นายกเนี่ยนะฮะนะฉะนั้นก็จะได้คนที่อาจจะมีความคิดอะไรต่างๆที่
ค่ะ อืม มาดูด้านเศรษฐกิจหรือเปล่าคะ
เรื่องด้านเศรษฐกิจเรื่องเรื่องเรื่องสังคมมากขึ้นนะฮะแต่ว่าเออหมายว่าเขามีมีความเชี่ยวชาญด้านนี้นะฮะนะครับ
ค่ะ อื ม
ครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าสิ่งนั้นยังไม่สำคัญกว่าแนวโน้มของนโยบายเศรษฐกิจ และระหว่างประเทศของจีนที่ต้องแปรเปลี่ยนไป
โอ้มันจะลดความร้อนแรงเพิ่มไหมคะอาจารย์
นะฮะ เพราะว่าจีนเราก็เห็นแล้วแหละว่าเขาเดินทางผ่านมาเนี่ยสามสิบห้าปี
ค่ะ
นะครับอ่าสามสิบกว่าปีนะฮะซึ่งเราจะเห็นนะว่าประเทศต่างๆในเอเชียเนี่ย เวลามันครบสามสิบห้าปีเนี่ยมักจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
อ๋อเหรอคะ
ทั้งเกือบทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะว่าถึงจุดหนึ่งแล้วถ้าเผื่อไม่มีการปรับเปลี่ยนที่ทันการนะฮะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อโครงสร้างของเศรษฐกิจมันแปรเปลี่ยนไปเนี่ยถ้าไม่ไม่ปรับเปลี่ยนทันการเนี่ยก็จะมีปัญหาได้นี่หมายความว่าไม่หมายความว่าจีนจะต้องเกิดปัญหานะฮะแต่หลายประเทศญี่ปุ่นเองนะครับยิ่งใหญ่ขนาดไหน
อืม อืม ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มเปิดประเทศเริ่มตั้งหลักจริงๆก็คือปี หนึ่งเก้าห้าห้า
อืม
หลังจากที่เขาผ่านเลยก็ถูกยึดครองโดยโดยฝ่ายสัมพันธมิตรโดยแกนนำของอเมริกาเนี่ยเมื่อแพ้สงครามเนี่ยนะมาสิบปี
อืม
อ่าหนึ่งเก้าห้าห้าเนี่ยเริ่มต้นพัฒนานะเริ่มต้นมีรัฐมีคณะรัฐมนตรีมีนายกของญี่ปุ่นอย่างจริงจังนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอถึงปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครบสามสิบห้าปีเป็นไงครับฟองสบู่แตก
อืม อืม
และการแตกตัวตั้งแต่บัดนั้นเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นทรุดมาตั้งแต่จุดหนึ่งทุกวันนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็คือสามวันดีสี่วันได้เศรษฐกิจไม่เคยโตมากมายอีกเลยนะแล้วก็แล้วก็ต้องมาโตนอกประเทศคือย้ายฐานออกสู่ต่างประเทศอย่างรุนแรงนะฮะนี่น่าแปลกมากแล้วจีนเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้ปีนี้ครบสามสิบสามปี
อืม
นะปีหน้าก็ขึ้นปีที่สามสี่สามห้านะฮะนะความจริงปีนี้สามสิบสี่ปีแล้วด้วย
ค่ะแต่คงไม่ถึงขนาดว่าจะเปลี่ยนพรรคคอมมิวนิสต์จีน <laughs> ไม่เป็นไปไม่ได้
อ๋ออ๋อคิดอ่าแต่ว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตว่าถ้าเผื่อจีนไม่ปรับตัวนะฮะไม่มีการปรับเปลี่ยน
มันมันเริ่ม ถ้าไม่ปรับตัว อืม
อ่าซึ่งผมว่าจีนจะปรับเปลี่ยนมากในในภายใต้ผู้นำรุ่นที่ห้านี้ นะครับคือแทนที่จะพึ่งพาเรื่องเศรษฐกิจภายนอกเช่นพึ่งพาการค้าต่างประเทศพึ่งพาการส่งออกเป็นตัวแปรหลักเนี่ยนะฮะ
อ๋อ อืม อืม
หรือว่าพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศเพราะในช่วงที่ผ่านมาเราต้องยอมรับนะว่า
ค่ะ
สองตัวแปรนี้เป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่ช่วยกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจจีนนะให้กลายเป็นเศรษฐกิจที่มี
อืม
จี ดี พี ใหญ่อันดับที่สองของโลกแบบทุกวันนี้ได้นะฮะ
ค่ะ
ในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่สิบปีนะแต่ว่าต่อไปเนี่ยคงคงจะใช้สองตัวแปรนี้เป็นเป็นทัพหลวงไม่ได้แล้วล่ะนะฮะ
อืม ค่ะ
คงต้องใช้ตัวแปรอื่นตัวอย่างเช่นทำยังไงให้ทำให้การบริโภคภายในประเทศจีนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะเหมือนที่เออหลายๆประเทศเนี่ยสามารถพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศได้ได้ได้เป็นหลักใหญ่นะฮะแทนที่จะไปใช้เศรษฐกิจแบบยืมจมูกคนอื่นหายใจแบบในช่วงที่ผ่านมานะฮะสองทำยังไงทำให้ภาคบริการในจีนเพิ่มขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเพราะขณะนี้ทั้งภาคบริการและก็การบริโภคของจีนเนี่ยยังต่ำมากนะฮะเมื่อเทียบของของสหรัฐอเมริกา
อืม อืม อืม
ของสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งของจีนในขณะนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
มีภาคบริการเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี หรือถ้าคิดเป็นแง่ของการบริโภคภายในประเทศนะก็เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ
อืม
จี ดี พี เหมือนกันแต่ของของจีนนะครับภาคบริการนี่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ
ค่ะ
จี ดี พี นะฮะแล้วก็การบริโภคภายในประเทศประมาณสัก
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะยังก็เรียกได้เลยว่ายังน้อยมากนะฮะ
ตรงนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลง
ครับใช่ครับ
และสำหรับเอเชียแล้วก็อาเซียนนะคะอาจารย์เพราะว่าเราเองเนี่ยขายของให้จีนเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ จีนเป็นผู้นำเข้าอันดับหนึ่งของไทยเราส่งออกไปจีนอันดับหนึ่งขนาดนี้นะฮะเทียบกับทั่วโลกครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าเขาผ่อนคลายมาตรงนี้เขาพึ่งพาตัวเองมากขึ้น
ครับ
แล้วเขายังจะนำเข้าจากเราเยอะไหมคะ
เขาพึ่งพาตัวเองมากขึ้นก็คือดูเราต้องดูว่าพฤติกรรมการบริโภคของจีนแปรเปลี่ยนไปยังไงภายใต้ตัว
ค่ะ
C หรือว่าการบริโภคภายในประเทศที่เพิ่มขึ้น ถ้าเผื่อมันเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเออมันต่อสายเข้ามาสู่การนำเข้าสินค้าบางอย่างผมว่าสินค้ากลุ่มหนึ่งที่อาจจะขายดีมากนะฮะก็คือบรรดาพวก
อืม
luxury brand ทั้งหลาย
อ๋อใช่ใช่เพราะเขามีกำลังซื้อแต่บ้านเราก็ไม่ได้มี Luxury Brand อะไรเยอะแยะไม่มี
นะอันนี้คงจะขายดีต่อไปนะฮะ จะมีของซื้อเพิ่มมากขึ้น อาหาร อันนี้ก็ไม่มีนะเรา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 เป็นผู้บริโภคมากกว่านะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าขณะเดียวกันเราอาจจะขายได้
อ๋อค่ะ
นะขายได้แล้วก็ใช้การท่องเที่ยวเนี่ยผสมเข้ากับไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ
อ๋อคือให้คนจีนมาซื้อเมืองไทย
มาซื้อเมืองไทยนะฮะผมคิดว่าอันนี้มีโอกาสสูงเลยเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยมากจริงๆนะฮะ
อืม โอ้ใช่ค่ะแล้วก็ซื้อ
นะครับฮะ
real estate ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ซื้อด้วยนะฮะนะครับ
เห็นก็บอกว่าเป็นผู้ที่มีกำลังซื้อสูงสุดบ้านหรูหรานี่จีนซื้อมากเลย
ใช่ครับตอนนี้มากเลยนะฮะเพราะว่าเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยในจีนนะฮะแต่เนื่องจากว่า
อ๋อ
จี ดี พี มันโตมากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮะครับ
ค่ะมันจะทำให้หลังจากที่เขาปรับเปลี่ยนนโยบายทั้งเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเป็นสังคมต่างๆมากขึ้นจีนก็คงจะเปิดมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ผมดูแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าจะเปิดมากขึ้นแบบตะวันตกหรือว่าแบบประเทศที่ใช้ระบบเลือกตั้งหรือเปล่าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าจีนต้องเปิดมากขึ้นเพราะต่อไปเนี่ยจีนจะออกมาลงทุนต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นจีนจะมามีบทบาทในภาคการเงินของโลกนะเพิ่มมากขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ๋ออย่างที่อาจารย์เคยเล่าว่าแบงก์ใหญ่ๆนี่ก็ของจีนทั้งนั้น
ครับ ใช่ครับ จะออกมาทางนั้นเลยและอย่างเขามีเงินโหเหลือเฟือเลยเงินถุงเงินถังเลยนะฮะทุนสำรองต่างประเทศต้องสามล้านล้านกว่าเหรียญเงี้ยนะฮะฉะนั้นเขาจะออกมาลงทุนนอกประเทศมากขึ้นนะ
ค่ะ อืม อืม
นะฉะนั้นในอาเซียนเองเนี่ยผมว่าจีนเนี่ยจะต้องมามากขึ้นแน่นอนนะเพราะก็ถือว่าอาเซียนเป็นเป็นประตูบ้านอ่าเป็นหลังหลังบ้านที่สำคัญนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของความเคลื่อนไหวที่คาดคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นหลังการประชุมใหญ่สมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเดี๋ยวกลับมาต้องขออาจารย์เล่าเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันมาเหตุการณ์ใกล้ๆกันเลย วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วง Stock Focus ค่ะ
มันมีสูตรง่ายๆสำหรับตลาดหุ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจำให้เป็นสูตรเลยนะฮะ ดอกเบี้ยขึ้นหุ้นตก
ค่ะ
ดอกเบี้ยลงหุ้นขึ้น
เอาไปเลย เอาไป
อยากได้เงินไปลงทุนครับ อยากได้เงินไปทำธุรกิจครับ อยากได้เงินไปต่อยอดครับ
อยากได้เงินไปเรียนต่อค่ะ
เอาไปเอาไปได้เลย เอาไปเลย เอาไป เอาไปเอาไปได้เลย
เอาบ้านเอารถมาเปลี่ยนเป็นเงิน แถมบ้านยังมีอยู่ รถยังมีขับ My Car My Cash My Home My Cash ไม่ต้องเสนอแผนธุรกิจ อนุมัติไวในหนึ่งวัน ที่ไทยพาณิชย์กว่าพันสาขา
ไทยพาณิชย์ให้ไปเลย
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่